สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ เต้ย ไตรญาเปิดดวงเอามาดูกันอีกสามชั่วโมงต่อจากนี้ของคุณ ไม่ว่าคุณจะดูคลิปนี้เวลาไหนตอนไหนก็ช่างนะ อีกสามชั่วโมงต่อจากนี้ของคุณเป็นอย่างไร เออจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง คุณจะได้ทำอะไรบ้างนะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ เป็น Random ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของผู้หนึ่งคนใดนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นอาจจะตรงและอาจจะไม่ตรงกับคุณก็ได้ ดูว่าเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะ ใครสนใจจะดูดวงส่วนตัวคุณ add ไลน์ ไอ ดี ตรงนี้มาเลยนะ T R T O E Y หนึ่งห้าสาม ในการตรวจเช็คและดูดวงส่วนตัวนะจ๊ะ มาดูซิว่าอีกสามชั่วโมงของคุณต่อจากนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดการรับชมรับฟังคลิปดีๆของคุณพลังงานดีๆของคุณนะจ๊ะใครถูกใจสามารถกดปุ่ม Super Thanks เป็นค่าครูเป็นกำลังใจกันด้วยก็ได้นะคะอ่ะขออนุญาตพ่อแม่ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวของทุกคนขออนุญาตเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ดวงชะตาประจำตัวของทุกคนด้วยแล้วก็ขอแรงครูบารมีครูและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่นี้แผ่แรงครูบารมีครูมาถึงเซนส์สัญชาตญาณความรู้สึกของผู้อ่านไพ่แล้วก็มาถึงพลังงานของพี่ไพ่ทุกใบเลยนะ ดูเพื่อความบันเทิงดูว่าเป็นแนวทางนะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะอ่ะขอเช็คหน่อยขอดู energy ของคนที่ดูคลิปนี้หน่อยพลังงานใบแรกขอให้เป็นตัวแทนเป็น energy เป็นตัวตนของคนที่ดูคลิปนี้ <laughs> ใบแรกขึ้นมาดีมากเก้าเหรียญ รวย คนที่ดูคลิปเนี้ยส่วนมากแล้วรวยส่วนมากแล้วมีเงินส่วนมากแล้วโชคดี ส่วนใหญ่โสดด้วย <laughs> ส่วนใหญ่ช่วงนี้โสดด้วยช่วงนี้มั่นใจช่วงนี้สวยรวยดูดี อ่าดูมีความมั่นใจแต่งเนื้อแต่งตัวดีมีความสุขช่วงเนี้ยการเงินโฟหลายๆคนเพิ่งได้เงิน หลายๆคนเพิ่งได้เงินหลายๆคนเพิ่งได้รับข่าวดีเรื่องการเงินนะมันเกี่ยวกับการเงินน่ะเก้าเหรียญน่ะ โสดสวยและรวยมาก หล่อด้วยรวยด้วยหุ่นดีอะไรประมาณเนี้ยเออดูดีแต่งตัวมีระดับดูแพงดูมีราคาดูหรูหราไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดฐานะใดนะดูหรูหราดูดีดูแพงอ่ะ พลังงานดีเก้าเหรียญ ดูต่อ ดูต่ออีกสามชั่วโมงของคุณต่อจากนี้เป็นอย่างไรล่ะหลังจากที่คุณดูคลิปนี้เสร็จนะไม่ว่าคุณจะดูคลิปนี้วันไหนเวลาไหนก็ช่างอีกสามชั่วโมงต่อจากนี้ของคุณเป็นอย่างไรคุณจะได้ทำอะไรมีอะไรจะเกิดขึ้นรวดเร็ว อ่าอีกสามชั่วโมงต่อจากนี้คุณอาจจะได้รับข่าวดี นะเกี่ยวกับเรื่องเงิน <laughs> หรือมีคนติดต่อมามีข้อความเข้าเมสเสจเข้าโทรศัพท์เข้าเกี่ยวกับเรื่องการเงินมีคนให้เงินหรือได้เงินมีคนโอนเงินให้หรือมีข่าวดีอ่ะเดินทางมามีคนเดินทางมาบอกข่าวดีอะไรอย่างเงี้ยนะอัศวินดาบอัศวินดาบลุยอีกสามชั่วโมงต่อจากนี้คุณจะได้ลุยคุณต้องลุยคุณต้องสู้คุณต้องมุ่งไปข้างหน้าเอออีกสามชั่วโมงต่อจากนี้คุณต้องรวดเร็วนะมีม้าเร็วเดินทางมา <laughs> มีม้าเร็วส่งข่าวอะไรประมาณนี้ อ่ะอีกสามชั่วโมงของคุณต่อจากนี้เป็นอย่างไรอีกสามชั่วโมงของคุณต่อจากนี้เป็นอย่างไรอีก เลือกหยิบสดนะหยิบสด อ๋อพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เธออีกสามชั่วโมงต่อจากเนี้ยเธออาจจะได้ไปไปไปในสิ่งที่แบบ สถานที่วัดหรือว่าไม่งั้นก็เทวาลัย ตำหนัก เออหรือไปทำบุญหรือไปอะไรเงี้ยเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะนะเกี่ยวกับความเชื่อเกี่ยวกับศาสนาเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยนะต้องไปอีกสามชั่วโมงต่อจากเนี้ยนะมันจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น นะอีกสามชั่วโมงต่อจากเนี้ยเธอกำลังจะรับข่าวดีหรือเธออาจจะได้ไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปมูไปไหว้พระหรือไปไปไป ไปในสถานที่ที่เป็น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 สิ่งที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะมีของดีอะไรอย่างเงี้ยหรืออีกสามชั่วโมงต่อจากเนี้ยเธอจะได้ได้ของดีเอออะไรอย่างเงี้ยได้เจอของดีอ่ะ พลังงานพระขึ้นมานะพลังงานของ The Hierophant ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาอีกสามชั่วโมงของคุณต่อจากนี้เป็นอย่างไรอีกสามชั่วโมงของคุณต่อจากนี้ เจ็ดไม้เท้า งานการงานบางคนแบบ เธอเธออีกสามชั่วโมงต่อจากนี้เธอจะ เธอจะสามารถแก้ไข ปัญหาชีวิตได้หรือมีคนชี้แนะ ปัญหาชีวิตให้กับเธอมีคนแบบ หาทางแก้ไขหรือว่าเธอจะข้ามผ่านอุปสรรคที่เธอเจอได้อีกสามชั่วโมงต่อจากนี้อืมอาจจะเกิดจากตัวเธอเองอาจจะเกิดจากบุญบารมีอาจจะเกิดจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออาจจะเกิดจากคำชี้แนะจากอะไรบางสิ่งบางอย่าง อีกสามชั่วโมงของเธอต่อจากนี้เจ็ดเจ็ดอ่าเจ็ดไม้กับเจ็ดถ้วยไพ่ชอบออกแบบอย่างเงี้ยตลอดเลยเจ็ดไม้เจ็ดถ้วยอีกสามชั่วโมงต่อจากเนี้ย อืมเธออาจจะได้ อ่า อะไรบางอย่างที่มันเป็นเรื่องดีๆเกิดขึ้นนับมีสิ่งดีกำลังจะเกิดขึ้นหรืออาจจะได้ทำตามความฝันของเธอหรือฝันของเธอกำลังจะเป็นจริงหรือเธอกำลังจะสมหวังกับอะไรบางเรื่องอีกสามชั่วโมงของเธอต่อจากนี้ อีกสามชั่วโมงของคุณต่อจากนี้เป็นอย่างไรอีก ห้าเหรียญเก้าเหรียญเป็นห้าเหรียญ อีกสามชั่วโมงของคุณต่อจากนี้ ใครไม่มีตังค์จะได้ตังค์ <laughs> ใครรอเงินจะได้เงินหรือลูกหนี้จะมาใช้หนี้นะหรือ อีกสามชั่วโมงต่อจากนี้อีกสามชั่วโมงของคุณต่อจากนี้ มีอะไรเกิดขึ้นอีกใครมีปัญหาเรื่องการเงินเธอจะรับการแก้ไขเรื่องการเงินได้รับการช่วยเหลือ support เรื่องการเงินอีกสามชั่วโมงต่อจากนี้ใครรอลูกหนี้มาใช้หนี้คุณจะได้ข่าวดีหรือจะมีลูกหนี้มาใช้หนี้ใครติดหนี้คุณ <laughs> คุณจะมีการติดต่อจากลูกหนี้เขาจะส่งเงินมาให้หรือว่าใช้หนี้คุณอีกสามชั่วโมงต่อจากนี้ของคุณเด็กถือถ้วย คุณจะสมหวัง คุณจะมีโชคลาภ คุณจะมีข่าวดี บางอย่างเกิดขึ้น เออ อีกสามชั่วโมงของคุณต่อจากนี้ โอ้เด็กถือถ้วยเด็กถือไม้ อีกสามชั่วโมงต่อจากเนี้ย เธอจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นแน่นอนนะ ใครรอเงินได้เงิน หรือว่ามันจะมีใครไม่บอก บางคนบอกหนูไม่ได้รออะไรเลยแม่ ไม่มีแบบไม่ได้รออะไรเลย แล้วจะมีอะไรอีกสามชั่วโมงต่อจากเนี้ย คือเธอจะได้แบบถ้าไม่ใครไม่ได้รออะไรนะ มันจะมีข่าวดี มันจะมีเรื่องดีๆ มันจะมีอะไรเกิดขึ้นน่ะ เออ เป็นสิ่งดีนะ อีกสามชั่วโมงต่อจากนี้ เธออาจจะเก็บเงินได้ก็ได้ <laughs> เธออาจจะเก็บ อุ๊ย หนึ่งดาบ เธออีกสามชั่วโมงต่อจากนี้ใครมีอุปสรรค ใครมีปัญหาเรื่องอะไรนะ เธอจะรอดพ้น เธอจะจัดการมันได้ หรือว่าเธอจะสิ้นสุด หรือว่าเธอจะชนะปัญหาหรืออุปสรรคนั้น เออ มันจะดีอ่ะ อีกสามชั่วโมงต่อจากนี้ อีกสามชั่วโมงต่อจากนี้ เธออีกสามชั่วโมงต่อจากนี้ เธอไม่ต้องสู้รบปรบมือเลยนะ ทุกอย่างมันจะชัดเจนขึ้น ทุกอย่างมันจะแบบดีขึ้นน่ะ อีกสามชั่วโมงต่อจากเนี้ย ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ช่างนะ อีกสามชั่วโมงต่อจากนี้ของคุณเป็นอย่างไร หู เด็กถือถ้วย เด็กถือไม้ เด็กถือดาบ เธออีกสามชั่วโมงต่อจากเนี้ย เธอจะได้ เออ ได้อะไรบางสิ่งบางอย่างจริงนะเนี่ย อีกสามชั่วโมงต่อจากเนี้ย อีกสามชั่วโมงต่อจากนี้ สเตรง เธอจะได้แบบอยู่เหนือปัญหา อยู่เหนืออุปสรรค ใครมีปัญหา ใครมีอุปสรรค ใครติดขัดอะไร เธอหลุดพ้น หรือเธอจะมีดวงที่แบบ เออ อยู่เหนือตรงนั้นจัดการมันได้ อะไรอย่างเงี้ย ผ่านพ้นมันไปได้ เธออีกสามชั่วโมงต่อจากเนี้ย เธอเข้มแข็งมาก เธอสตรองมาก เธอเก่งมาก เธอมีปัญญามาก เธอฉลาดมาก นะ เธออยู่เหนือดวง อยู่เหนือศัตรู ดวงเหนือ ดวงแข็ง ดวงแกร่ง อีกสามชั่วโมงต่อจากเนี้ย เธอจะสมหวังกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือได้รับข่าวดี เรื่องราวยินดีอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น มีความรู้สึกเช่นนั้น อีกสามชั่วโมงต่อจากนี้ของคุณเป็นอย่างไร อีกสามชั่วโมงต่อจากนี้ของคุณ โอ้ ได้เงินน่ะ จริงๆ ใครรอใครแบบ เนี่ย ได้เงิน เนี่ย บางคนบอกจริงๆ มีคนมาใช้หนี้ ใครที่มี ใครที่เป็นเจ้าหนี้ เป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่เจ้าหนี้ทั้งหลายอ่ะ เอ้ย เออ นั่นแหละเป็นเจ้าหนี้อ่ะ เธอจะเก็บหนี้ได้ เธอจะได้เงิน จริงๆ จะมีคนมาใช้หนี้ มีลูกหนี้ใช้หนี้ นะ แล้วอีกสามชั่วโมงต่อจากนี้นะ บางคนได้เงินแบบฟรีๆเลย มีคนให้ตังค์ มีคนให้เงิน เห็นไหม ไพ่เงินขึ้นมา เออนะไพ่เงินไพ่ความโชคดีขึ้นมา เออบางคนเก็บเงินได้ เดินไปแบบเจอเงิน เจอทอง เจอของมีค่าเก็บได้ซะงั้น เออ บางคนก็มีคนให้เงิน ได้เงิน บางคนก็มีคนมาใช้หนี้ อืม อีกสามชั่วโมงต่อจากนี้มันเป็นเรื่องเงินนะไพ่ไพ่หนึ่งเหรียญนะ คือไพ่ของความโชคดี ดวงดี เออ ข่าวดี โอกาส เงินของมีค่าได้ของขวัญได้รับรางวัล <laughs> อีกสามชั่วโมงต่อจากนี้ อืม มีคนเอาเงินมาใส่มือคุณ มีคนให้เงินคุณใช้ มีคน support เรื่องเงิน อีกสามชั่วโมงต่อจากนี้เป็นยังไงอีก โอ้ราชินีดาบ แน่นอน ชัดเจน ตรงไปตรงมา เข้มแข็ง ชนะ เออ นะ มั่นใจ ฉลาด เห็นไหม แข็งแกร่ง อีกสามชั่วโมงต่อจากนี้ดุดัน <laughs> ดุดัน ดุดัน ไพ่ราชินีดาบนี่คือไพ่ดุดัน ถ้าเป็นอารมณ์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือประมาณพระแม่กาลีอ่ะ <laughs> ดุดัน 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 ดวงแข็ง ดุดัน ดวง ดวงแบบ โอ้ฉันแบบเก่งกาจอ่ะ หุยฉันพูดถึงพระแม่กาลีไพ่ฉันกระเด็นเซนซ่านคนละทิศคนละทางเลยนะเธอ เอาใหม่ ห้ามแรง ห้ามแรงค่ะคุณแม่ คุณแม่ซอฟๆหน่อย คุณแม่อย่ารุนแรง อ่ะ อีกสามชั่วโมงต่อจากนี้ อีกสามชั่วโมงต่อจากนี้เป็นอย่างไร อีกสามชั่วโมงต่อจากนี้ของคุณเป็นอย่างไร เนี่ย เธอ เธอติดขัดเรื่องอะไร เธอมีปัญหาเรื่องอะไร เธอกำลังแบบ คืออีกสามชั่วโมงต่อจากนี้มันจะได้รับการแก้ไข มันจะหลุดพ้น มันจะมีทางออก มันจะมีแบบเนี้ย เห็นไหม แปดดาบอะคือจากอารมณ์ของคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองจะมั่นใจตัวเองมากขึ้น คนที่กลัวจะกล้าขึ้น จะเก่งขึ้นนะ คนที่มีอุปสรรคมีปัญหา มีอะไรที่มาติดขัด มีคนมาลบมากวน มีอะไรในเธอชนะขาดลอยเลย เห็นไหม เธอชนะขาดลอยเลย เธอเป็นอารมณ์ราชินีดาบอะ เห็นไหม ราชินีดาบแปดดาบ คือเธอจะมีแบบ เธอจะหลุดพ้นจากอะไรที่มันมาเนี่ย เห็นไหม เนี่ยแปดดาบเนี่ยมัดตามัดตัวของเธอให้มืดแปดด้านให้ติดให้ขัดไปหมดไปอะไรก็เป็น เป็นอะไรที่มันเป็นอุปสรรคเป็นปัญหากับชีวิตเธออะ เธอจะแบบ เออ จัดการมันได้อีกสามชั่วโมงต่อจากเนี้ย อู้ไพ่ดีนะ อ่ะไพ่ดีนะ อีกสามชั่วโมงต่อจากนี้ เธอจะไม่มีเรื่องอึดอัดใจ เธอจะรู้สึกสบาย เธอจะมีทางออก เธอจะอยู่เหนือศัตรู หรือว่าเธอจะไม่ต้องอยู่ในกรอบในเกณฑ์อะไรของใครอีกแล้ว เธอจะเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น เธอจะมั่นใจ เธอจะเก่ง เธอจะแกร่งมากขึ้น อ่ะ อีกสามชั่วโมงต่อจากนี้ สามถ้วย โอ้โห ข่าวดีมาแน่นอน แฮงแมน อ่ะ เพราะฉะนั้นอีกสามชั่วโมงต่อจากนี้ เธอกำลังจะสมหวังในสิ่งที่เธอรอคอย ในสิ่งที่เธอติดอยู่กับมันมานาน เธอกำลังจะหลุดพ้นจากสิ่งที่มันเหนี่ยวรั้งมันเป็นอะไรที่แบบเนี่ยแฮงแมน กับเรื่องที่มันปวดหัว กับเรื่องที่มันปวดใจ กับเรื่องที่มันยังไม่ได้สะสางอะ่ะ อีกสามชั่วโมงต่อจากนี้เห็นไหมไพ่ขึ้นสามถ้วยคือเลขสาม สามชั่วโมงต่อจากเนี้ยเนี่ยเธอมีข่าวดีแน่นอน เธอจะหลุดพ้น เธอจะมีข่าวดี เธอจะได้โล่งอกโล่งใจกับอะไรบางสิ่งบางอย่างแน่นอนอีกสามชั่วโมงต่อจากเนี้ยโอเคไหมประมาณนี้เลยนะ เลิศเลิศดวงเลิศอีกสามชั่วโมงต่อจากเนี้ยนะ เธอจะได้สิ้นสุดการรอคอยปลดล็อกกับอะไรบางเรื่อง ปลดล็อกกับเหตุการณ์บางเหตุการณ์ หรือว่ามันจะมีข่าวดีเกิดขึ้นแน่นอนจะทำให้เธอรู้สึกว่าโล่งอกโล่งใจ เออ อีกสามชั่วโมงต่อจากนี้แหละ ไม่ว่าคุณจะดูคลิปนี้เวลาไหนวันไหนนะ อีกสามชั่วโมงต่อจากนี้คุณนับได้เลย มันจะมีอะไรตรงพวกนี้เกิดขึ้นกับคุณแน่นอน ประมาณนี้นะคะ ขอให้โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ